สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 34 ละของน้องๆระดับอนุบาลเล่มที่ 1 นะครับ มาดูซิวันนี้มีภาพอะไรมาให้เราคิดบ้าง เป็นเกมที่สนุก อ้าว มี 2 ภาพนะครับ นี่คือภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 ภาพที่ 1 มี 2 จุดกับ1 จุดอันใหญ่ นั่นก็น่าจะหมายถึง 2 ข้างบนและข้างล่างน่าจะเป็นเลขอะไรครับ 5 นั่นก็หมายความว่า 2 แล้วบวกอีกเท่าไหร่ 5 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 7 เซตใส่คำตอบ ต่อไป รูปที่ 2 มีเลข 1 หมายถึงอย่างนี้ แล้วบวกกับจุด 3 จุด น่าจะหมายถึงอย่างนี้ นั่นก็น่าจะหมายความว่า 1 แล้วบวกอีกเท่าไหร่ 3 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 4 1 บวกอีก 3 คำตอบคือ 4เซตใส่คำตอบมาดูโจทย์กัน โจทย์ข้อที่ 1 บอกว่าบวก 5 บวก 1 บวก 3 บวก 5 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 3 ตอบเท่าไหร่ครับ 9 เซตข้อที่ 2 บวก 5 บวก 2 แล้วก็ลบ 2 บวก 5 บวก 2 แล้วก็ลบ 2 เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับ 5 เซตข้อที่ 3 บวก 5 บวก 1 แล้วก็บวก 1 บวก 5 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือ 7 เซตข้อที่ 4 บวก 5 บวก 2 บวก 1 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือ 8 เซตบวก 5 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 2 บวก 5 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 2 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 8 เซตต่อไปข้อที่ 6 บวก 1 บวก 5 บวก 1 บวก 1 บวก 5 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือ 7 เซตต่อไปข้อที่ 7 บวก 1 บวก 5 บวก 3 บวก 1 บวก 5 แล้วก็บวกอีก 3 คำตอบคือ 9 เซตบวก 5 บวก 3 ลบ 3 บวก 5 บวก 3 แล้วก็ลบด้วย 3 คำตอบคือ 5 เซต ต่อไปข้อที่ 9 บวก 5 บวก 4 แล้วก็ลบด้วย 4 บวก 5 บวก 4 แล้วก็ลบด้วย 4 คำตอบคือ 5 เซต ต่อไปข้อสุดท้าย บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 8 เซต เสร็จแล้ว คิดว่า ทุกคนน่าจะทำถูกนะครับ ส่วน 10 ข้อล่างก็เหมือนเดิมคุณครูนะครับ คุณครูบอกโจทย์นะครับ หรือถ้าไม่มีโจทย์อยู่ในมือก็ให้เอาโจทย์ในนี้มาบอกแทนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ